มาป้ากันแถมแล้วนะเจ้ากับช่วงนี้นะเจ้า ภาษาเหนือวันละกำสองกำ
เลิศนะ
วันนี้เสนอกำว่า
วันนี้ก็ขอเสนอกรรมนะเจ้าอีปี้เสนอกำว่าป่าโค
ป่าโค What that is mean?
เดี๋ยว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 
นอกจาก
นอกจากวันเดียวนี่หนิมผิวจะอู้ภาษาเหนือแล้วหนิมผิวยังอู้ภาษาอังกฤษกกกเทพไปพอ
What that is mean?
อ้วมอย่างก็
อู้บ่ได้แล้วอู้ได้หรอบเดียวมันสอนมากำเดียวตะกี้
โอเคโอเคป่าโค
ป่าโค
แปลว่าป่ารก
ป่ารก
ป่าลึกๆไปเลย
อ๋อที่เป็นหญ้าหญ้าโลกๆกะ
เออ เออมืดมืดนี่นะลองฟังเสียงลองฟังเสียงจะเข้าใจความหมายต้องฟังเสียง
ป่าโค
มาน้ำตาไหลทุกที
อ๋อ
เข้าใจปะ
เข้าใจอ๋อมันมันภาษาเหนือมันต้องฟังด้วยความรู้สึก
โคน่ะ มัน เออมันต้องฟังเสียงนี่นะอืมแต่ใจในวลีติสมมุติว่าปีหนิมจอดรถไก่ลงไปในป่านี่เพิ่นถามไปจอดรถไว้ที่ไหน
เออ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  เออ ป่าโคจอดรถไปป่าโค
เออ ป่า ต้องใส่เน้นเสียงสเตรสตรงคำว่าโค
เออ อ๋อต้องสมีกันสเตรทเออ
ป่าโค เอ
เออเออเลิศเลิศเลิศ
เลิศเลิศ
ป่าโค
ผู้ดี เปิ้นเอาคำ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แขกรับเชิญ
ว่าแต่วันนี้เหมือนเร่าใจอีปีเลย แย่แย่แย่
นี่อย่างอาสีอ๋อป้าหน้ากันมันแล้วแต่
เออปะหน้ามันได้ปะเป็นยังมาเป็นยังน้องคนนี้มีทักษะภาษาเหนือมาพองละเพราะอยู่กับเขาสองคนมัน
อ๋อ
มาเพะมาเพะ
สวัสดีเจ้า
เออ
ใจได้ใจได้
อันนั้นนั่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 น
ไหนเราแนะนำตัวเหรอ
สวัสดสวัสดี พี่น้องเจ้าเหนือเจ้าใต้
เออ
เออเออเออเอาเราอู้ละ
เออ
คอยชื่อ
ไม่ได้ค่อยอะไรนะภาษาอีสานนะลูก
คอยนั่นมันอีสาน
ตัวตัวน้อง
เปิ้ลเปิ้ล
เปิ้ล
เออ
เปิ้ลชื่อว่านชัย
เออเออเออ
เออ
เป็นชาว อุคำเหมือง
เอาฮือฮือขอคะแนนจากพี่น้องเจ้าเหนือ
เออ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 
เปิ้ลเปิ้ลก็ขอคะแนนจากพี่น้องเจ้าเหนือเจ้าใต้เจ้าอีสาน
เออเออเออ
เจ้ากรุงเทพ
เออ
ให้กับ เปิ้ลและปีปิ้งปีปี้นิ่ม เออนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะ
หลังๆอีปี้เริ่มรู้สึกว่ามันจะปะก้อยเหมือนภาษาเหนือ
เออมันทำแม่งทำแม่งเดี๋ยวนี้แต่
มันเริ่มคล้ายๆคนอู้มาออกอู้มาจ้าง
เออ เออเออ
แต่มันก็โอเคเนาะพี่หนิมเพื่อคะแนนหมกใดเพื่อพี่หนิมเพื่อคะแนนก่อน
เออเออเออ วันนี้นะ เอาไปสักฮกกันเนาะ เดี๋ยววันผูกก็วันอื่นก็ว่ากันใหม่
เดี๋ยววันเออเออ มาซ้อมใหม่เจ้า แล้วก็ตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วเจ้าพี่หนิมที่เราสองคนเนี่ย
อือหือ
จะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
โอ้ยเสียดายเนาะท่านผู้ชมค่ะถ้าอยากจะพอเฮาสองคนมาอู้กันอู้จากันอีแหมถ้าม่วนอกม่วนใจติดอกติดใจ
เจ้า
กระซิบบอกตัง TrueMoments มันนะเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้องม่วนอกม่วนใจก็ได้เจ้า ถ้าว่าชอบของแปลกไอ้นะ
เออได้
ก็ม่วนดีไปอย่างอีลูกได้พอเขาสองคนอีนะ
เออเออ กระซิบมาตัง TrueMoments
โอ้เข้าใจกระซิบ
เฮาสองคนจะได้ coming soon ก่อนเนี่ย
เออเออเออ
แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ
ขอกำเต้นอ่ะ
เออ
อันเอาวันเป็นว่าวันนี้ see you again tomorrow ก่อน
ไปใจจะได้
โอ้บ่ใจอย่างน่ะ
See you again TrueMoments
เลิศอยู่ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
บ๊ายบายเจ้า โอ้บ๊ายบายอย่างนางงามเจียงใหม่แล้วว่ะ
ลากันทีสวัสดีแล้วเจ้า
ขอขอบ